สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาร้อยพวงมาลัยไหว้พระนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีเข็มร้อยมาลัยนะคะ มีเชือกหรือด้ายนะคะ ริบบิ้นนะคะ ดอกไม้ แล้วก็เม็ดโฟมก็ได้นะคะ เม็ดโฟมแล้วก็ดอกรักปลอมนักเรียนจะใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการทดแทน ดอกไม้ที่ครูใช้คือดอกมะลินะคะ เรามาดูวิธีการร้อย เราจะร้อยตัวมาลัยก่อนนะคะ พวงมาลัยจะประกอบไปด้วยนะคะ ริบบิ้น ตัวมาลัย แล้วก็อุบะนะคะ นักเรียนมาดูใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวจะซูมมาที่มือคุณครูเลยนะคะ เราเสียบเม็ดโฟมนะคะ อันนี้ให้น้องช่วยถ่ายให้ เราจะร้อยที่ฐาน ใช้ฐาน 5 นะคะ ตัวดอกไม้นะคะ มันจะแบ่งออกเป็นสีขาวและสีเขียว เราร้อยอยู่บริเวณตรงกลางนะคะ เสียบไปเลยนะคะ ดอกไม้ไม่ได้คัดนะคะ อันนี้เป็นดอกไม้ที่เก็บมาจากสวน ฐาน 5 นะคะ แล้วก็ความสูงเราใช้ประมาณ 5 เหมือนกันนะคะ 5 ชั้น เราร้อยในแนวตรงนะคะ เราไม่ได้สับวาง ร้อยไปนะคะ เรามาดูว่าเราจะใช้เวลาในการทำเท่าไหร่ในการร้อยตัวมาลัยนะคะ อันนี้จะไม่เห็นหน้าคุณครูแล้วนะคะ จะเห็นเฉพาะมือกับเข็ม เราใช้มือไหนจับก็ได้ ตรงไม่ตรงก็มันแล้วแต่สายตาของเราด้วยนะคะ ร้อยไปเรื่อยๆนะคะ ดูซิว่ามันจะถึง 5 นาทีไหมต่อ 1 พวงนะคะ ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องใช้มือไหนในการหยิบดอกไม้หรือว่านิ้วไหนนะคะ ขึ้นอยู่กับนักเรียนความถนัดของนักเรียนเลย ถ้าเป็นดอกพุดนักเรียนจะต้องโรยแป้งก่อน คุณครูจะร้อย 6 ชั้นเลยนะคะ นักเรียนจะร้อย 5 ชั้นก็ได้ เมื่อได้แล้วนะคะ ครบ 6 ชั้นนักเรียนจะเอาดอกรักของครูใช้ดอกรักปลอมนะคะ กับเม็ดโฟม 1 เม็ด ปิดงานนะคะ นักเรียนดึงลงไปเลยนะคะ ทำอีกหนึ่งข้างเลยนะคะ เหมือนเดิม หนึ่ง สอง นับให้ดูนะคะว่าดอกไม้เท่าไหร่ สาม สี่ ห้า นี่นะคะ 5 แล้วเราก็ขึ้นฐานใหม่ เป็น 10แล้วนะคะ 11นับให้ได้ยิน 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30นะคะ แล้วเราก็หยุดงานเหมือนเดิมนักเรียนไม่ทำเหมือนคุณครูก็ได้ แต่อันนี้คุณครูร้อยเป็นตัวอย่างให้ดูเป็นพวงมาลัยไหว้พระ เราก็ประคองนะคะ แล้วก็ดึงลง มันจะได้อยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ตัด หลังจากนั้นเรามาดูการทำอุบะนะคะ นักเรียนสามารถใช้ใบเตยทำก็ได้ หรือใช้ดอกดาวเรืองก็ได้ ถ้านักเรียนใช้ใบเตยนักเรียนจะสานใบเตยเป็นปลานะคะ อันนี้ใบเตยมันเหี่ยวนะคะ จะต้องใช้ใบเตยสด ครูใช้ดอกดาวเรืองนะคะ เอาเม็ดโฟมรองก่อนครูใช้เม็ดโฟมรองก่อนครูจะร้อยฐาน5เหมือนกันแต่ครูจะทำที่2ชั้นนะคะ อุบะเราเอาดอกอะไรก็ได้นะคะ ที่เรามี อยู่ในชุมชนของเรานะคะ อันนี้ครูใช้ดอกมะลิเลย ทำเหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมไม่ยากเลยนะคะ ไม่เห็นหน้าสวยงามก็ไม่เป็นไรนะคะ เห็นมืออันเหี่ยวเฉาก็ได้นะคะ แล้วก็ปิดด้วยเม็ดโฟมสักหน่อยนะคะ ดันไว้แล้วก็ใส่ ดอกรักจะเป็นดอกรักแท้ก็ได้ แต่ครูหาไม่ได้ แล้วก็รูดลงนะคะเรียนประคองแล้วก็รูดลง รูดลงปุ๊บ เราก็ดอกดาวเรืองมา หงายตูดมันขึ้นนะคะ ให้มันอยู่ในลักษณะให้ดอกมันแหงน ตัด ทำอีกหนึ่งข้าง ใช้เวลา ตอนนี้เท่าไหร่แล้วลูกเวลา
5 นาที 33
น้องบอกว่าประมาณ5 ถึง 6 นาทีแล้วหนึ่งพวงนะคะนี่เอาตามสภาพจริงเลย คุณครูร้อยคนเดียวนักเรียนกลุ่มละนะคะ ไม่เกิน5นักเรียนของคุณครูไม่เกิน5คน ครูก็ให้นะคะ ไม่รู้จะเอาไปทำไมเยอะแยะกลุ่มละไม่เกิน5คน พวงมาลัยพวงเดียวนะคะลูก ยัดลงไปตาลายเล็กน้อยนะคะ ไม่ได้แก่นะคะตาลาย ดึงนะคะ ได้มันติดก็ต้องดึงได้ให้ออกจาก อันนี้นะคะ ออกจากเม็ดโฟม ดึงนะคะ ใช้ได้แค่เส้นเดียวนะคะเราก็ดึงได้ขึ้นมา เสร็จแล้วนะคะ เรามาประกอบชิ้นงานนะคะมาดูให้น้องถ่ายซูมมาที่ชิ้นงานเลยนะคะ เรามัดตรงกลางนะคะ มัด นะคะแล้วตัด มัดเลยนะคะ มัดสองทบเลยนะคะ อันนี้ขอให้น้องช่วยถ่ายให้ถ้าครูทำคนเดียวมันจะไม่เห็นมุมนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะหนึ่งพวง นักเรียนถ่ายมาเลยนะคะเห็นไหมคะสวยเหมือนหน้าครูผู้สอนเลยนะคะหวังว่านักเรียนจะทำได้เต็มและสวยงามเหมือนหน้าครูผู้สอนทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ